จากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD นะครับ เราก็จะแบ่ง ออกเป็น AB แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับ ซึ่งเราจะได้ความสัมพันธ์นะครับก็คือ x กำลังสองนะครับจะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองบวก d กำลังสองนะครับให้เป็นสมการที่1แล้วก็21กำลังสองนะครับก็จะเท่ากับ c กำลังสองบวก d กำลังสองนะครับ ให้เป็นสมการที่2แล้วก็20นะครับ20กำลังสองก็จะเท่ากับ a กำลังสองบวก c กำลังสอง ให้เป็นสมการที่3แล้วก็สุดท้ายนะครับ16กำลังสอง ก็จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับให้เป็นสมการที่4จากนั้นก็นำสมการที่2มาลบสมการที่3นะครับ ก็จะได้21กำลังสองลบ20กำลังสอง ก็จะเท่ากับ d กำลังสองลบ a กำลังสองนะครับ ให้เป็นสมการที่5จะสังเกตนะครับก็คือค่า c กำลังสองเนี่ยก็จะหมดไป จากนั้นก็นำสมการที่5นะครับไปบวกกับสมการที่4ก็จะได้21กำลังสองลบ20กำลังสอง บวกด้วย16กำลังสอง ก็จะเท่ากับ b กำลังสองบวก d กำลังสอง จะสังเกตนะครับก็คือค่า a กำลังสองก็จะหมดไปนะครับ สังเกตว่าตัว b กำลังสองบวก d กำลังสองก็คือค่า x กำลังสองในสมการที่1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้21กำลังสองลบ20กำลังสอง บวก16กำลังสองก็จะเท่ากับ x กำลังสองนะครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ก็คือ297นะครับเท่ากับ x กำลังสองนะครับ หรือ x ก็จะเท่ากับ square root 3คูณกับ root 33นะครับ ก็จะตรงกับคำตอบข้อที่2นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับก็ยังมีวิธีคิดได้อีกหนึ่งวิธีนะครับเป็นวิธีลัดนะครับ จากความสัมพันธ์ระหว่างเส้นทแยงมุมนะครับ ทั้ง4เส้นนะครับเราจะได้ความสัมพันธ์ว่า x กำลังสองนะครับบวก20กำลังสอง ซึ่งจะเป็นเส้นทแยงมุมนะครับในแนวของ BD ก็จะเท่ากับ 16กำลังสองบวกด้วย 21กำลังสองนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวเส้นทแยงมุมของ AC นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x กำลังสองก็จะเท่ากับ 16กำลังสองบวก 21กำลังสอง ลบด้วย 20กำลังสอง ก็จะได้ x กำลังสองก็จะเท่ากับ 297 หรือ x เท่ากับ3รูท33 เช่นกัน